ครับก็ตอนนี้ขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 318 นะครับจากสถานีลพบุรีปลายทางสถานีกรุงเทพ กำลังจะเข้าจอดในชานชาลาที่ 11 นะครับ ก็พอดีเมื่อกี้เพิ่งไปสักการะ อนุสรณ์ปฐมฤกษ์รถไฟหลวงมานะครับ
โปรดทราบ ท่านที่มารอรับญาติมิตรของท่านที่เดินทางมากับขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 388 จากชุมทางฉะเชิงเทราโปรดเข้าไปรอรับได้ในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้ขบวนรถชานเมืองที่ 388 จากชุมทางฉะเชิงเทรากำลังเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่ 2 ขอบคุณค่ะ
ก็มีรถเข้าสถานีกรุงเทพเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นรถชานเมืองจากเส้นทางรถไฟสายเหนือนะครับ ขบวน 318 นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเข้ามาแล้วนะครับ ก็ประจวบเหมาะพอดีนะเมื่อกี้ผมเดินไป สักการะอนุสรณ์ปฐมฤกษ์รถไฟหลวงนะครับ พอเดินกลับมาก็เห็นประกาศก็เลย มารอดักต่อเลยนะครับ นะครับตอนนี้กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับ โอ้มีรถปรับอากาศด้วยนะครับ ก็เข้าจอดสถานีกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มี ตู้ปรับอากาศด้วยนะครับ โอเคก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ